อืม
ตรงนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ
อ๋อ
ห้องหนึ่ง
เราเป็นห้องที่สอง
ห้องที่สอง
อ้าว
อ่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดี
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหย
คุณน้อย
สวัสดีค่ะ
โอ้
คะนี่โฟโฟเป็นพิธีกรอีกคนนึง
ตามจะ ครับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวจะมาร่วมเดี๋ยวเขาจะมาร่วมฟัง
ยังทันใช่
เมื่อกี้ไป
ด้วย
ไหมครับ
ไหนมาคะ
โอ้ยข้าศึกบุกครับ
คลาสสิกบุก
ข้าศึกบุก
ท้องเสียนิดหน่อย
ข้าศึกบุกกระทันหันเลยเป็นภารกิจลับสุดยอดค้
โอ
เห
รับเมื่อกี้
นี่โชค
รอคะ
ครับ
ดีมาทันห้องนี้เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าที่นี่
ทันนะ
ค่ะ
เกี่ยวพันอะไรกับพระอาทิตย์พระจันทร์เกี่ยวพันยังไงเดี๋ยวให้คุณน้อยแนะนำ
อ่า เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับ
เพราะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องอาห้องแรกก็คือห้องที่เกี่ยว
เลย
หืม
กับเรื่องธาตุสี่ดินน้ำลมไฟก็คือ
ค่ะ
ครับ
ก็คือสัญลักษณ์ของสองสิ่งที่สร้างสรรพสิ่งนะคะห้องห้องนี้ก็ไปอีกสามสิ่งก็คือพระอาทิตย์พระจันทร์และ
ครับ
พระจันทร์
ดวงดาว
อ่า
อื ม
ฮะ
ก็จะมีรูปแกะสลักนะคะ เป็นเทพประจำวันเกิดนะคะ
อ๋
แล้วก็จะมี
อืม
อ
องค์พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคาร
นี่อ๋อข้างหลังใช่ไหมครับ
พระพุธ พระรหัส
นั่น
ครับ
พระศุกร์พระเสาร์เอ๊ะทำไมมีแค่เจ็ดแต่ทำไมเราเรียกเก้า
พระศุกร์ เสาร์
อืมทำ
เออ
เ
ไมอะคะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะคุณผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็สงสัยเหมือนกันครับใช่
ออ ใช่ไหมคะ คุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยยากเลยค่ะเพราะว่าอ่าการนับวันเนี่ย
อ่า ครับ
อืม
เรานับตามอ่าสุริยคติ
ครับ
ก็คือในรอบอาเดือนหนึ่งมีสี่อาทิตย์ถูก
ค่ะ
ครับ
ไหมคะก็คือมีวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์
ครับ
นะฮะ28 วันแล้ว
ค่ะ
อ่า
รวมกันใช่ไหมฮะเป็นหนึ่งเดือนใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
คราวนี้หนึ่งเดือนเนี่ยเราจะแบ่งของรอบวัฏจักรก็คือเดือนหนึ่งมันก็จะมีอยู่ประมาณอ่าสามสามสามเดือน
สาม สามเดือน
อืม
ต่อสามส่วนสี่
อืม
อืม
ก็ใช่ไหมฮะก็คือสิบสองสามสี่ก็คือสิบสองถูกไหมคะเอาละเดี๋ยวจะมีมีเกี่ยวกับสิบสองด้วยนะอ่ะ
ค่ะ อืม
พอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องกลุ่มกลุ่มของดวงดาวนักกษัตริย์เป็นที่มาว่า แต่ละกลุ่มของดวงดาวที่มันเคลื่อนย้ายไปตามราศีต่างๆเนี่ยมันมีผลยังไงกับชีวิตคน
อืม
อืม
ทีนี้พอมาถึงชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเขาก็เฝ้ามองดวงดาวนะ
อ๋อ
ว่ามันมาบ่อยๆ เลยดาวไถ
โอ้ดาว
ดาวไม่ไถ
อ๋อ
ไถ
อ่า
ใช่ไหม
ดาวไถดาวไม่ไถอ่ะโอเคครับ
อ่าจริงๆดาวไม่ไถ
ครับ
แล้วก็ดาวพระศุกร์อะไรเงี้ย
ดาวพระศุกร์
ครับ
ดาวประจำเมืองอะดาวอะไรก็แล้ว
อืม
แต่พอปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเขาก็จะบันทึกเอ่อมีผลต่ออะไรบ้างใช่ไหมคะ
อ่า อ่า
ถ้าเห็นพระจันทร์เอ่อมากเต็มดวงเขาก็บอกว่าเป็นพระจันทร์เต็มดวงก็เป็นข้างขึ้น
อ๋อข้างขึ้น
อื
อ่า
ข้างแรม
ม
คนไทยนะคะ ก็จะเป็นอีกอันนึงก็คือข้างแรมคราวนี้ท่านผู้ชมก็ยังมองว่าเอ๊ะทำไมฉันจะมีต้องเกิด
อืม
เกิดวันพุธกลางวันเกิดวันพุธกลาง
อ่า
กลางคืน
คืนอะไรลักษณะอย่างนี้ฉันก็ไม่ใช่หมอดูนะคะรายการนี้ไม่ใช่รายการของฉันเองที่เป็นหมอดูนะคะ ก็จะเรียนให้ท่านทราบว่าคติในความเชื่อของของดวงดาวของเรานั้นเชื่อว่า
ค่ะ
พระอาทิตย์ พระจันทร์และดวงดาว ส่งผลมีอิทธิพลทำให้เกิดสรรพสิ่งทั้งหลาย
อืม
ที่เราเรียกว่าสิ่งแวดล้อม
อ
อ่
สิ่งแวด
ืม
า
ล้อมเหล่านี้ทำให้เกื้อประโยชน์ทำให้สรรพสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตและจิตใจครองไม่มีจิตใจครองนั้น
อืม ครับ
อยู่กันตามอัตภาพและก็ปรับเปลี่ยนไปตามเหตุและปัจจัย
อ่า ครับ อื
อื
นี่
อืม
บอกตรงๆว่าผมไม่น่าโดนข้าศึกบุกเลยเมื่อกี้นี้นะครับ
และขาดเลย
พลาดไปเยอะพลาดไปเยอะ
ผมเสียดายห้องที่แล้วมาก
เออ
ใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมครับห้องนี้ยังเด็ดขนาดนี้
เด็ดอืม
ในคดี
ไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ ยังมีห้องต่อต่อๆไปอีกนะครับ
ยังมีอีก
คุณผู้ชมคิดเหมือนผมว่าอยากจะไปดูแล้ว
โอ้โห
อืม
คุณน้อย
ที่ที่คุณที่ที่คุณทราบมามีกี่ห้อง
ครับ อ่ะกี่ห้อง
โอ้หนูรู้เหรอว่ามีสี่ด้านแต่
ไม่มีสี่
ใช่
แล้วก็มีส่วนที่เป็นตรงกลาง
ห้องจริงๆไม่ใช่ตรงกลางด้วยรวม
มีห้า
ด้วย
ทั้งหมดเป็น
ห้าห้อง
เป็นห้าใช่
ห้าห้องใช่ไหม
ใช่อ่ะอันนี้ห้องที่ไหน
อ่านี่ห้องที่สอง
ห้องที่สองเอง
อ่ะเดี๋ยวไปห้องต่อไปเลยนะคะ
เหลืออีกสามห้องนะคุณผู้ชมครับ ตามผมมาห้องต่อไปเด็ดเหมือนกันครับ
เชิญค่ะ เอาไปเลยค่ะ
ห้องที่สาม
ตรงออกนู่นเลยค่ะ ห้องนู้น
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงกันแล้วห้องที่สาม
ค่ะ
ห้องที่สาม
ห้องแรกห้องที่สองยังเด็ดขนาดนั้นห้องนี้จะมีอะไร
ห้องนี้นะคะก็จำลองในในความรู้สึกของพระมหาราชวังซึ่งเป็นที่เสด็จออกนะคะ เสด็จออกพบประชาชนเสด็จออกพลเมืองของท่านก็เรียกว่ามุก
อ๋อ
อืม
เด็ดนะคะเบื้องหลังของเราด้านหลังนะนะคะก็จะเป็นเอ่อที่ออกเสด็จไปพบ
อืม เหมือนกับเป็นระเบียงเป็น
ที่ออกเสด็จ
ประชาชนของพระองค์นะคะ
อ๋อ อ
อ๋อเหมือน
อ่าก็เรียกว่าช่องสีหบัญชร
ืม
อ่าถ้า
อืม
อืม
พูดถึงเรื่องราวแล้วเอ่อภาพเอ่อแกะสลักเนี่ยครับ
แต่ละซุ้มใช่
ค่ะ
ตรงหน้าต่างเนี่ยเขาแสดง
ไหมแต่ละช่อง
อ่า เห็นไหมคะ
เรื่องราวอะไรเหรอครับ
ซุ้มหน้าต่างใช่ไหมคะก็จะเป็นห้องนี้จะให้สื่อความหมายถึงลัทธิพุทธมหายาน
ใช่ครับ ลัทธิ
พูด
อืม
พุทธ
ชัดเจนก็คือหน้าที่มนุษย์
ค่ะ
อ๋อ
คราวนี้พูดถึงเรื่องหน้าที่มนุษย์ อ่า พูดแล้วก็คือทำความดีใช่ไหมคะคราวนี้เขาใช้สัญลักษณ์ของจีนพุทธมหายานแล้ว
ทำความดี
ครับจีน
อ่าพุทธมหายานมีใครบ้างคะ มีท่านเหล่าจี
เราจี้
อืม
นะคะที่เรา
อ๋อ
มีพวก
เรียกว่าเต๋า
เต๋า
อ่า
อ่า มี KONG เจ
ลงเจ๊
อ่า KONG เจเนี่ยก็มีในเรื่องไม่นานไม่กี่ร้อยปีนะคะ
ครับ
เพื่อจะทำอะไรให้เอ่อ KONG จื้อเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอาศีลธรรม มาผนวกกับความเป็นวิถีชีวิตของตัวตนของตัวเอง ให้อยู่ปกครองอย่างมีความสุขความเสมอภาคเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นมันยังเป็นต้นแบบของการปกครองใช่ไหมฮะของทางอินเดียก็จะมีพวกอะไรรัฐศาสตร์มนุษยศาสตร์ใช่ไหมคะที่เราเอามาเรียนกันเป็นต้น
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยอยู่ในสังคมมากจึงจำเป็นต้องร่างกฎหมาย
ครับ
ร่างระเบียบของการอยู่ของตนเอง
อืม
ซึ่งเราเรียกว่าวัฒนธรรม
วัฒนธรรม
ใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งเราเรียกว่าวัฒนธรรมของสังคมนี้สังคมนี้สังคมนี้มันจึงมีความหลากหลาย
อ
เพราะฉะนั้นประสาทศิ
ครับ
ืม
ลธรรมเนี่ยนำเรื่องพวกนี้มาเล่าสู่ในการประติมา
ครับ
นะฮะสถาปัตยกรรมในเรื่องรูปเคารพต่าง
อืม
ต้องมา
อืมต้อง
คุณผู้
อืม
มาจริงๆ
ชมต้องมา ต้อง
ใช่ เพราะ
ใช่
มา
ว่าข้อมูลที่นี่เยอะมาก แล้วถ้ามาแล้วต้องแบบต้องมีไกด์เนี้ย
แล้ว ใช่ครับแล้วเห็น
ๆใช่
แถม
อืม
ปราสาทยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ยังไม่หมดนะครับผมบอกก่อน
ยังไม่หมดยังเหลืออีก
ยังค่ะนี้นี้แค่แค่
ยังไม่หมด
ยังเหลืออีกกี่ห้องครับ
ห้องหนึ่งค่ะเหลืออีกสอง
เหลือ
อีกสอง
ห้องเดี๋ยวเรา
อีกสองห้อง
ห้อง
เดี๋ยวเราไปดูห้องโถงโดมจักรวาลเลย
ไปเลย
ค่ะเป็น
ว้าว ถึงแล้ว
อืม อืม
โอ้ใหญ่โตมโหฬาร
โอ้โห
ใช
มากเห็นไหมคะ
ครั่บ
สวยมาก
งดงามค่ะ
อันนี้คือพระบรมสารีริกธาตุ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ที่ที่ประดิษฐานอยู่ตรงกลางบุษบกที่คุณเห็นเมื่อกี้นี้
อ๋อ ครับ ครับ
ห้องนี้มีรายละเอียดเยอะมากนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะสื่อ
เยอะมากครับ
เยอะจริง
อะไรกันมาก
อ๋อห้องห้องทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องโถงเขาเรียกว่าห้องโถงโดมจักรวาล
อืม
ๆ
อ้าว
ที่ได้เห็นเมื่อกี้นี้ด้านบนเห็นไหมคะ
นี่เอง อืม
ก็คืออาลักษณะของอาองค์ปราสาทธรรมเนี่ยพอถึงตรงกลางเนี่ยย่อมเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
ครับ
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นใจกลางของมหาปราสาทธรรมนั้นก็จะบ่งบอกถึงใจกลางแห่งจักรวาล
อืมศูนย์กลางของ
อื
ซึ่ง
จักรวาล
ม
จักรวาลเนี่ยมันเป็น infinity มันที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและก็ปลาย
อืม
เพราะฉะนั้นจะหาที่ที่เป็นปริมณฑลที่ว่าไปจบที่หนึ่งที่ใดนั้นไม่ได้
ครับ
แต่จุดที่เป็นจุดศูนย์กลางแห่งจักรวาลนั้นอยู่ที่ใจ
อืม
ใจ
อยู่ที่ใจ
ของมนุษย์นี่เอง
อืม
นะคะ มนุษย์คนใดนะคะประพฤติอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะ อย่างเช่นทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้ให้เราแล้วนะคะ เราก็จะเป็นจิตที่มีดวงใจนะคะสมัยฮะสว่างไสวัย
อืม
จิตที่
พ้นจากมลทินแห่งกิเลสตัณหา ที่จะทำให้เกิดรูปนาม
อืม
ครับ
และภพใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลก็เท่ากับคุณกลับสู่สภาวะเดิม
ภาวะ อืม
ครับ
โอ้เดิม
ก็มาจากจักรวาลและไม่มีเหตุปัจจัยทำให้เกิดอีก
อืม
ซึ่งภาษาทางพุทธศาสนาเราเรียกว่า
นิพพาน
นิพพาน ไม่มีชาติไม่มีภพ
ครับ
ไม่มีการแก่ ไม่มีการเกิด ไม่มีความตาย ไม่มีความทุกข์ไม่มีแม้กระทั่งความสุข
ครับ ครับ
ไม่มีอะไรเลย
อืม
อืมครับ
ถูกไหมคะไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้นี้ก็
หมดสิ้น
ครับ
คือเป็นศูนยตะเห็น
เหมือน
ค่ะ
ศูนย์ตาย
ไหม ความโล่ง
ครับ
เห็นไหมฮะ
ฮะ
ความว่างเปล่าอย่างนี้ไหมครับ
ในในโดมในโดมจักรวาลเห็นไหม
ความไม่ ไม่มีลวดลายอะไร
ใช่
ไม่มีอะไรเลย
เลย
อันนี้เหมือนเหมือนกับเอ่อตรงตรงตรงของบุษบกข้างบนเนี่ยนะคะมันเหมือนกับเป็นจักรวาลเห็นไหมเป็น
ค่ะ
ครับ
ท้องฟ้า
อ๋
มีเทวดา
อืมอ๋
อ
เห็นไหมคะแต่ภายในจริงๆให้เข้าไปในลึกๆอ่ะ
อแต่ข้างใน ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีลวดลายเลย
ว่างเปล่า
อืม
ว่างเปล่าเลย
คือความว่างเปล่า
ใช่ เพราะว่า
อ๋อลวดลายคือความว่างเปล่า
เราเห็น ข้างนอกกับในองค์ปราสาท
ครับ
วุ่นวายสับสนไปเรื่องความดีความเชื่อ
อืม
ครับ
ศาสตร์ วิชา
ครับ
คตินะคะหลักคำสอนวุ่นวายผ่านงาน
ครับ
โหแบบ
ประติมากรรมสถาปัตย์ไปหมด แต่จุดจริง
เยอะไปหมด
ๆ เข้าใจจริงๆ เราละทิ้งสิ่งเหล่านี้
ครับ
นะคะ ละชั่ว
นี่ละชั่วละดี
ละดีเห็นไหมคะ
ครับ
เข้าถึงความเป็นจริง
จริงก็จะ
และวางเสียมัน
อืม
อืม
ก็สู่แห่งความว่างเปล่า
ว่างเปล่า
อืม
โอเค
อืมคุณผู้ชมครับ ผมจะบอกว่าคำสอนทุกอย่าง
ใช่มัน
ที่กล่าวมาหรือว่าความหมายของที่นี่เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะคนไทยนะ
อืม
ที่ได้รับ
อืม
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
คุณผู้ชมเห็นข้างหลังเมื่อกี้ไหมครับ ที่ผ่านไปผ่านมาคือชาวต่างชาติทั้ง
เห็น
ใช่ใช่
นั้นเลย
เออ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้
ไม่ว่า
ได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกแล้วล่ะ
ไม่
ใช่
เพราะที่นี่ไม่ได้มาแต่
ว่าจะชาติไหน
อืม
ฝรั่ง
เพราะที่นี่ดังมาก
ไม่มีไม่มี ไม่แบ่งเชื้อชาติไม่แบ่งชาติที่สามารถมา
อืม อืม
มาได้หมดเลย
รับคำสอนเหล่านี้ได้ไปหมด
ผ่านไปด้วยจะคุณมองเองคุณก็จะเข้าใจใช่ไหมคะ
ใช่ความหมายคือทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีไงอยู่ที่
ให้คนเป็นคนดีใช
อ่า
จิตใจ่ว่าจิตใจจะ
และใครเป็นต้นแบบของการความสอนให้คุณคนดีของเรา ปิดทองหลังพระคือใคร
ครับ
พระบาทสมเด็จ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หั
สมเด็จพระ
พระเจ้าอยู่หั
ครับ
ว
ว
คร
ใช
ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
อืมครับ
อืม
คุณผู้ชมครับยังไม่หมดแค่นี้
ยัง
จำได้ไหมครับ เรายังเหลืออีกหนึ่งห้อง
เหลืออีกห้องโอ้โ
อีกหนึ่งห้องค่ะ
ยัง
ห
หนึ่งห้อง
เหลืออีกหนึ่งห้อง
ห้อง
ค่ะ
นะครับ
สุดท้าย
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับห้องมีชื่อว่าอะไรครับคุณน้อย
ใช่
อีกสองห้องก็คือนะครับบุคคลที่หาได้ยากก็คือความรักอันบริสุทธิ์ของ
ครับ อ่า
ความรัก
พ่อและ
พ่อกับ
กับ
อ่
แม่
แม่
า
เดี๋ยวเชิญไปทางด้านนี้เลยค่ะเชิญค่ะ
ไปเลยครับไปเลยไปเลย
อ่ะไป ไป.